หญิง มา ฉันฟื้นแล้ว มื้อคืนน่ะเบิดแก้ว ตอนนี้เบิดสภาพ <laughs> ก็ที่ว่าไปกินกับเพื่อนสาวหมู่สมัยประถมนั่นล่ะ โอ้ย กลับมาเกือบตี 3 หญิงเอ้ย ฉันเกือบบ่ฮอดห้อง ที่ถึงช้าก็บ่แม่นหยังเด้ เขาจอดรถให้ฮากคับทาง เขาย้านฉันฮากใส่รถเขาเนาะ <laughs> ตื่นมาก็เป็นมึนๆ ตึงๆ อึนๆ งงๆ บาดนี้อยากซดอีหยังฮ้อนๆ ก้อนแก้วก้อนคำนางก็เลยพามาออกมาเปิดหูเปิดตารับลมเย็นๆ มื้อนี้ก็สิมากินข้าวอยู่ร้านอาหารครัวคลองใหญ่ ก็ออกมาจากปลวกแดงประมาณบ่ไกลดอก มันก็สิได้ฟีลคือจั่งว่านั่งกินเหล้า โอ้ย นั่นบ่แม่น นั่งกินข้าวรับลมเย็นๆ อยู่ริมอ่างเก็บน้ำประมาณนี้นะ พอแต่เข้ามาในร้านเนาะ เขาก็สิมีหม่องนั่งเป็นซุ้มเป็นซุ้มไว้ให้นั่งกินข้าวนั่นล่ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ดีดี แต่ว่าแดดมื้อนี้ก็ดีดีคือกัน แล้วพวกเธอคิดเบิ่งว่าชะนีที่นอนตี 3 มื้อคืนแล้วตื่นมาด้วยความแฮง แล้วมาถืกกับแดดแฮงๆ จั่งซี้ เอา พวกเธอคิดเบิ่งว่าอาการฉันสิเป็นจั่งใด โอ้ย ฉันบ่อยากพากย์ ฉันสิเป็นลมให้ได้เลย แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดได้หญิง ก้อนแก้วก้อนคำของพวกเธอมันอยากมา นางก็ว่าให้ฉันว่า เธอกินได้ เธอก็ต้องพาฉันมาเที่ยวได้ เหมือนมันแกล้งฉันน่ะหญิง ก็จำเป็นต้องได้พามันมาโดยสภาพที่บ่เต็มร้อยแบบนี้ล่ะ จักเต็มบ่เต็มแล้ว เบิ่งเอาโลด ว่าหั้นย่างมื่นโขดหินก็แม่นหัวสักแหม <laughs> มาฮอดก็ประมาณเกือบเที่ยง ก็พากันเลือกซุ้มนั่ง ก็ได้เลือกซุ้มที่ 21 อันนี้บ่ได้บอกเลขเด้อ บอกซื่อๆ <laughs> พอได้ขึ้นมานั่งอยู่ซุ้มริมน้ำบัดนี้หญิงเอ้ย ลมพัดใส่ตาฉัน ฉันพออยากหลับแหม ฉันก็เลยบอกบักก้อนแก้วก้อนคำว่า เธอ เธอก็สั่งอาหารมากินผู้เดียวโลดเด้อ ฉันสิขอนอนเฝ้าดอก นางก็หันมาแวดใส่ฉัน บ่ ต้องกินนำกัน สั่งมาแล้วมานั่งกินเป็นหมู่ฉันเลย ปาดโธ่ บัดกินนำหมู่คือหาวดองๆ แท้มื้อคืนน่ะ บัดนั่งกินนำกันกับผัวมันสิเป็นสิตายคือแท้ พะนะ มันว่าให้ฉัน <laughs> สู้ ชีวิตฉันมันต้องสู้รบปรบมือกับอีหยังแน่นี่ มื้อคืนก็สู้กับน้ำเก๊กฮวยลังกว่า ตกเช้ามาก็ต้องมาสู้กับแดดกับผัวอีก โอ้ย ฉันละนาย พอแต่นางสั่งกับข้าวแล้วเนาะ นางก็ยื่นให้ฉัน เอาสั่ง กินอีหยังเข้าไปมันสิได้ส่วงพะนะ ฉันก็เลยบอกว่า แม่นบ่ บ่แม่นมันสิออกทางเก่าบ่ มันสิบ่เสียดายแนวกินติ <laughs> สักพักแนวกินที่สั่งไว้ก็มา เพิ่นก็เฮ็ดบ่โดนดอก แนวพวกฉันสั่งมื้อนี้ก็แค่สองสามอย่าง ก็ต้มยำปลาข่อ ข้าวผัด แล้วก็ผัดเผ็ดกบ แต่ว่าแนวกินเขาก็จัดจ้านอยู่ดอก โดยเฉพาะต้มยำปลาข่อนี่หญิง ว้าย กินเข้าไปแล้วส่วงวาบเลยจ้า มื้อนี้ก็สิมากินข้าวอีหลี ก็สิบ่กินน้ำเก๊กฮวยเด้อ กินแต่เป๊ปซี่ ฉันนาย ฉันเปิด ฉันเบื่อ ฉันเซาเหล้าแล้ว บอกเลยว่าตอนนี้มันจุกอยู่คอหอยนี่ คันเอฟซีผู้ใดเห็นฉันกินเหล้านะ เอิ้นฉันชะนีดูดหัวโตก้นลีบโลด <laughs> ก็อายุมันก็หลายแล้วเนาะสู กินหน่อยๆ หนึ่งก็เมา มื้อคืนก็กินบ่หลายเด้ กินแค่ 15 ขวด <laughs> ว่าตอนนี้เซาเหล้าแล้วล่ะ เชื่อใจฉันโลด <laughs> กับข้าวมื้อนี้ก็สิเป็นทั้งข้าวเช้าข้าวเที่ยงนั่นล่ะ ก็สิกะว่ากินแล้วก็นอนนี่เลยจั่งซี้นะ ก็นอนเล่นรับลมเนาะ หญิง ฉันสิเว้าให้ฟัง มีเอฟซีผู้หนึ่งเนาะมาคอมเมนต์ฉัน ฉันก็ลงคลิปมื้อเว้นมื้อเนาะ นางบอกว่า เอื้อย หนูเก่งบ่ หนูนอนถ่าคลิปเจ้ามื้อคืน ยังบ่ทันได้หลับอยู่ แต่ว่าตอนนี้เจ้าลงคลิปแล้วตี 5 เบิ่งแล้วนอนได้พะนะ <laughs> มันขนาดนั้นเลยติหญิง เอา บางทีเอฟซีก็จะแม่นน่ารักน่าเอ็นดูเกินไป เอฟซีก็อดสมอดสาถ่าแหน่เด้อ เพราะว่าฉันเข้าสู่โหมดการเฮ็ดงานคือเก่าแล้ว ฉันก็สิได้ลงคลิปมื้อเว้นมื้อนั่นล่ะ เอาง่ายๆ ว่ามันบ่ติดหม่องใดดอกหญิง มันติดตรงเวลา ก็มีเอฟซีบางคนบอกฉันเนาะ ยาย เจ้าก็ลาออกจากงานมาเฮ็ดคลิปจับเจือให้ตุข่อยเบิ่งมื้อละสามคลิปโลดเปียงพะนะ ใจเย็นๆ อันนี้มันรายได้หลักฉัน ถึงแม้ว่าตอนนี้รายได้เสริมมันสิได้หลายกว่ารายได้หลักก็ซ่าม <laughs> แต่ว่าเฮาก็สิถิ่มรายได้ทางใดทางหนึ่งไปบ่ได้ วิถีคนขี้ถี่อย่างเฮา เอาแม่มันสู่ทางโลดหญิง เก็บไว้หลายๆ ให้มันทับเจ้าของตายพู้นเงิน พอแต่กินข้าวอิ่มแล้ว บักก้อนแก้วก้อนคำมันก็ไล่ขาฉันไปเอาหมอนอยู่รถ เอามาหยังวะติ นี่เด้ เอามานอนให้ฉันหลกผมหงอกให้ แล้วบ่คิดติว่ากูแฮงเหล้ามากินข้าวอิ่มๆ ก็อยากนอนคือกันแหม แต่เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ เขาใช้เนาะ ก็ต้องหลกให้เขา บอกไว้เลยว่าบักก้อนแก้วก้อนคำน่ะมันได้ฉันเป็นเมียนี่เว้ย โชคดีที่สุดแล้ว เฮ็ดให้ทุกอย่าง ประเคนให้ทุกอย่าง ส่วนทุกอย่างเลยเด้อจ้า แต่ว่าเสียอยู่อย่างเดียว บัดยามกินเหล้าล่ะ บ่เอาหยังจักอย่าง ไหลพร้อม ลืมฮอดผัว <laughs> ตลกผมหงอกแล้วๆ เนาะ ฉันก็สลบคือกันจ้า ก็ขอนอนจักชั่วโมงหนึ่ง พอตื่นมาแล้ว แนวกินผัดเผ็ดกบ กินบ่เบิดเนาะ ก็ห่อเมือบ้านซั้นแหล้ว พอดีเลยกับข้าวแลงมื้อนี้ บ่ต้องเฮ็ดแนวกินยาก หุงข้าวขึ้นกินกับผัดเผ็ดกบโลดล่ะ วิถีคนขี้ถี่จั่งเฮาเอาให้คุ้ม ไคตั๋วฉันบ่ห่อฮอดตอนบักแตง <laughs> พากันมานั่งตั้งแต่ 11 โมงเนาะ อันนี้ก็เป็นประมาณบ่าย 3 4 โมงแล้ว ก็พากันต่าวกันเมือตั๋วบาดนี้ ก็ได้เอิ้นพนักงานมาเช็คบิล มื้อนี้เฮาก็มีเจ้ามือเลี้ยง ค่าเสียหายก็บ่หลายดอก แต่ก็เกือบพัน <laughs>